แถวหน้ายักษ์คออย่างเงี้ยเขาเต้น
เขาจอยไงเขาจอยขอบคุณมากนะคะ เอ่ม วันนี้สนุกกันไหมคะ อีกทีได้ไหมวันนี้สนุกกันไหมคะ พวกเรา4EVE ก็ สนุกมากๆเหมือนกันค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่เราต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะเราต้องขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมากๆค่ะ ที่ให้พวกเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้นะคะขอบคุณ
แต่
แต่
มันยังไม่จบมันยังไม่จบ คือเรายังมีอีกที่เราจะเต้นต่อคือมันยังไม่จุใจ แต่ว่าขอแวะนิดนึงแวะขายของก่อน ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนที่ดูอยู่ตรงนี้แล้วก็ผ่านไปผ่านมานะคะ สวัสดีค่ะพวกเรา4EVE นะคะ มี 7 คนนะคะ ก็ถ้าใครแวะเวียนมาแล้วก็โดนใครสักคนตกหรือว่าชอบเพลงพวกเราก็สามารถไปติดตามทาง Official ของพวกเราได้นะคะ แล้วก็ขอถ่ายรูปได้ไหมคะทุกคน
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะคะ
เย้ไป photo กันค่ะ